สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่เพิ่งมีเรื่องตึงเครียดกันไปเร็วๆนี้นะคะ เหมือนว่าตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายบ้างแล้ว มีการพูดคุยกัน มีข้อตกลงออกมา วันนี้เราจะมาลองดูกันค่ะว่าเบื้องหลังเป็นยังไงแล้วมีกลไกอะไรที่ทำงานอยู่บ้าง แล้วเราต้องจับตาดูอะไรต่อจากนี้ไปค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ต้องติดตามกันใกล้ชิดเลย เพราะมันกระทบหลายอย่างเอ่อทั้งเรื่องความมั่นคง เศรษฐกิจ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราด้วย การทำความเข้าใจข้อเท็จจริง กลไกต่างๆเนี่ยจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้นครับ
เห็นว่าพอเริ่มมีเหตุการณ์ปุ๊บก็มีการคุยกันระดับผู้บังคับบัญชาในพื้นที่เลยทันที เพื่อลดความร้อนแรงก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือแม้ช่วงแรก ๆ อาจจะยังเอ่อสับสนกันอยู่บ้างนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผู้บังคับบัญชาระดับกองทัพภาค แล้วก็กองกำลังในพื้นที่ของทั้งสองฝั่ง เขาก็ได้เจอกันคุยกัน ถึงจะไม่ได้เป็นทางการเป๊ะๆนะครับ
อืม อืม คุยกันที่ไหนบ้างคะ พอจะมีข้อมูลไหม
ครับ ก็มีทางทพสองเรา หรือกองทัพภาคที่ สอง ที่ดูแลอีสานใต้ก็คุยกับทางภูมิภาคทหารที่ สี่ ของกัมพูชา ที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ ส่วนกองทัพภาคที่ หนึ่ง ที่ดูแลสระแก้วก็พบกับทางภูมิภาคทหารที่ ห้า ของเขา แถวแถวคลองลึกอ่าแต่จุดนัดพบตรงนี้อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่
แล้วทางจันทบุรีตราดล่ะคะ ฝั่งนั้นเป็นนาวิกโยธินดูแลอยู่
อ๋อครับ ทางนั้นกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดก็มีการคุยผ่านโทรศัพท์หรือออนไลน์นี่แหละครับ กับภูมิภาคทหารที่ สาม ของกัมพูชา แต่ก็มีการเจอกันด้วยนะฮะ ระหว่างผบกองพลนาวิกโยธินของเรา กับแม่ทัพภาคที่ ห้า ของเขา คาดว่าน่าจะเจอกันแถวๆด่านชายแดนที่จันทบุรี
เออ แสดงว่าพยายามคุยกันหลายจุดเลยนะคะ เพื่อให้สถานการณ์มันนิ่งเร็วที่สุด
ใช่ครับ เป็นความพยายามควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มันลุกลามบานปลาย
แล้วการคุยเร่งด่วนแบบนี้ค่ะ เขามีข้อตกลงหรือหลักการอะไรที่ชัดเจนออกมาเลยไหมคะ
มีครับ มีหลักๆ หก ข้อที่ตกลงกันเบื้องต้นนะฮะ ข้อแรกก็คือยุติการยิงทันที อันนี้ก็เหมือนย้ำของเดิมที่มีอยู่แล้ว สอง ห้ามใช้กำลังหรืออาวุธกับประชาชน อันนี้สำคัญมาก สาม งดการเสริมกำลังเข้ามาเพิ่ม สี่ ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังพล ห้า ก็คือช่วยเหลืออำนวยความสะดวกเรื่องส่งผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตกลับภูมิลำเนา แล้วก็ข้อ หก อันนี้น่าสนใจ คือตั้งชุดประสานงานระดับพื้นที่ขึ้นมาเลย
อืม ข้อ หก นี้สำคัญมากเลยนะคะ เหมือนมีคนกลางหรือช่องทางคุยกันโดยตรง จะได้ไม่เข้าใจผิดกันง่าย
ถูกต้องครับ ลดความเข้าใจผิด ลดข่าวลือ ป้องกันการเอ่อปะทะซ้ำซ้อนจากความเข้าใจคลาดเคลื่อน หลักการทั้ง หก ข้อนี้ก็ช่วยลดอุณหภูมิลงไปได้เยอะเลยครับ เป็นสัญญาณที่ดี โดยเฉพาะกับชาวบ้านที่ต้องอพยพไปก่อนหน้านี้ด้วย
ค่ะ นอกจากเรื่องคุยกันแล้ว เห็นมีข่าวเรื่องพื้นที่ที่ฝ่ายไทยบอกว่าเข้าไปควบคุมได้ เรื่องนี้เป็นยังไงคะ ชัดเจนแค่ไหน
ครับ อันนี้ทางสบทกหรือศูนย์เฉพาะกิจของเราเนี่ยแถลงเอง บอกว่าควบคุมพื้นที่ได้ สิบเอ็ด จุด มีชื่ออย่างภูมะเขือ ช่องอาโนมาตกลุ่มปราสาทตาเมือน ตากควาย ช่องบก อะไรพวกนี้ครับ
แล้วคำว่าควบคุมนี่คือยังไงคะ หมายถึงเข้าไปตั้งฐานหรือว่ายังไง
อ่า อันนี้แหละครับที่ยังแบบว่าไม่ชัดเจนในรายละเอียดเท่าไหร่ แล้วพื้นที่พวกนี้ส่วนใหญ่มันเข้าถึงยากด้วยสำหรับคนนอก ข้อมูลตอนนี้ก็มาจากทางสบทกเป็นหลัก ก็คงต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางการต่อไปครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ ทีนี้พอสถานการณ์เฉพาะหน้ามันเริ่มนิ่งแล้ว ถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ การแก้ปัญหาระยะยาวหรือการคุยที่เป็นทางการมากขึ้น มันมีกรอบมีกลไกอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ หลักๆ เลยมี สาม ระดับที่ต้องจับตาดูนะครับ ระดับแรกคือ อาร์ บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อันนี้เป็นระดับแม่ทัพภาค ผู้บัญชาการกองกำลังในพื้นที่คุยกันเรื่องความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รับผิดชอบโดยตรง ไอ้ที่เพิ่งคุยกันไปเนี่ย ก็อาจจะมองว่าเป็นการคุยอย่างไม่เป็นทางการในกรอบ อาร์ บี ซี นี่แหละครับ ปกติเขาประชุมปีละสองครั้ง สลับกันเป็นเจ้าภาพ
นั่นคือระดับพื้นที่แล้วที่ใหญ่ขึ้นมาล่ะคะ
ถัดมาก็ จี บี ซี ครับ General Border Committee หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไป อันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีก ระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลย ประชุมกันปีละครั้งประมาณนั้นนะฮะ ดูภาพรวมความร่วมมือที่กว้างกว่าทหาร อย่างเรื่องค้าขายชายแดน การเปิดปิดด่าน อะไรพวกนี้
จี บี ซี นี่น่าสนใจนะคะ แล้วครั้งต่อไปเมื่อไหร่คะ
ครั้งต่อไปนี่สำคัญเลยครับ เพราะกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพ คาดว่าน่าจะราวๆวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ เป็นเวทีที่ต้องจับตาดูมากๆว่าจะมีทิศทางยังไง แต่ก็มีประเด็นนิดหน่อย ตรงที่รมวกลาโหมเราตอนนี้ เป็นรักษาการอยู่ อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูครับ
อ๋อค่ะ น่าติดตามจริง ๆ แล้วกลไกสุดท้ายที่เกี่ยวกับเรื่องเขตแดนโดยตรงเลยล่ะคะ
อันนั้นคือ เจ บี ซี ครับ Joint Boundary Commission หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม อันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศเป็นหลักเลย เกี่ยวข้องโดยตรงกับการสำรวจปักปันเขตแดนทางบก ตาม เอ็ม โอ ยู ที่เราทำไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ อันนี้คือกลไกแก้ปัญหารากฐานเรื่องแนวเขตแดนเลย แต่ว่ามันซับซ้อนมาก ทั้งเรื่องเทคนิค ทั้งข้อกฎหมาย คงต้องใช้เวลาอีกนานครับ
โห มีหลายระดับชั้นจริง ๆ นะคะ แต่ละระดับก็มีความท้าทายของมันไป แล้วผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ล่ะคะ ที่เห็นชัดๆเลยทั้งกับคนเศรษฐกิจความสัมพันธ์โดยรวมเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
กระทบที่เห็นชัดสุดก็คือประชาชนที่ต้องอพยพนะครับ แม้สถานการณ์จะเริ่มนิ่งแล้ว แต่ก็คงต้องรอประกาศเป็นทางการอีกทีก่อนจะกลับเข้าพื้นที่ได้ เรื่องการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบต่างๆ ก็คงกำลังดำเนินการกันอยู่ ส่วนเศรษฐกิจนี่เอ่อค่อนข้างหนักนะครับ การค้าชายแดนมันหยุดไปเลย มีข่าวว่าราคาพืชผลอย่างข้าวโพดในกัมพูชานี่ ราคาตกเลย ด่านถาวรก็ปิด กระทบขนส่งสินค้า การท่องเที่ยวโดยเฉพาะฝั่งเสียมเรียบที่เขาพึ่งนักท่องเที่ยวจากไทยเยอะ ก็โดนผลกระทบหนัก มีโรงแรมต้องปิดตัวไปบ้างเหมือนกันครับ
กระทบเป็นวงกว้างเลยนะคะเนี่ย แล้วในมุมของความสัมพันธ์ระยะยาวล่ะคะ เหตุการณ์นี้มันบอกอะไรเรา หรือควรจะปรับอะไรกันไหม
ผมว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณนะครับ ว่าถึงเวลาที่เราอาจจะต้องมานั่งทบทวน หรือจัดระบบความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในเชิงยุทธศาสตร์กันใหม่หมดเลยก็ได้ เพื่อให้มันมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นในระยะยาวอ๋อแล้วก็มีคนเสนอแนวคิดเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อเสนอส่วนตัวจากแหล่งข่าวนะครับ เรื่องเขตปลอดทหารหรือ ดี เอ็ม แซด เพื่อลดการเผชิญหน้า แต่อันนี้ยังเป็นแค่แนวคิดมากๆนะครับ ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม
ฟังดูแล้วนะคะ แม้ว่าสถานการณ์ตรงหน้าจะค่อยๆ คลี่คลายไปด้วยการคุยในระดับพื้นที่ มีข้อตกลงเบื้องต้นออกมาแล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องที่เราต้องตามต่อเยอะเลยค่ะ ทั้งการประชุม จี บี ซี ที่จะถึงนี้ ผลกระทบเศรษฐกิจที่ต้องแก้ และที่สำคัญคือโจทย์ใหญ่เรื่องการมองความสัมพันธ์กันใหม่ในระยะยาวด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ คือการรักษาความสงบระยะสั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำ แต่ความท้าทายจริง ๆ คือการสร้างความเข้าใจ ความร่วมมือที่มันยั่งยืน ผ่านกลไกต่างๆ ที่เรามี แล้วก็อาจจะต้องปรับยุทธศาสตร์ความสัมพันธ์กันจริง ๆ จังๆในอนาคตข้างหน้าครับ
ค่ะ วันนี้ก็ได้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทั้งการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทั้งกลไกสำหรับอนาคต ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ